มีเรื่องที่ชาวญี่ปุ่นที่มาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ถกประเด็นนี้กันครับว่าการเกิดและใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยสบายกว่าที่ญี่ปุ่นจริงหรือต่อให้ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่พัฒนามากกว่าไทยก็ตาม ซึ่งแน่นอนนะครับในเรื่องนี้ก็ต้องเป็นชาวญี่ปุ่นที่เคยอยู่ที่เมืองไทยนะครับเข้าไปตอบและหลายๆคนก็แสดงความเห็นกันเลยว่ามันจริงหรือไม่นะครับถ้าเกิดและใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยเลยสบายกว่าญี่ปุ่นที่เป็นประเทศที่พัฒนากว่าจริงไหมโดยมีความคิดเห็นหนึ่งนะครับเขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบชีวิตตั้งแต่เกิดมาเลยเนี่ยถ้าคุณถามเรื่องนี้กับผมตอนที่สมัย สามสิบสี่สิบ ปีก่อนก่อนที่จะมีการลงทุนจากญี่ปุ่นเข้ามาอย่างมากมายในไทยผมก็คงจะบอกว่ามันยังไม่ใช่การเกิดอยู่ที่ญี่ปุ่นก็อาจจะเป็นความโชคดีกว่าแต่ถ้าเป็นในยุคนี้และเอาตอนนี้เลยผมคิดว่าการเกิดอยู่ที่เมืองไทยและใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยจนเติบโตเนี่ยเป็นอะไรที่สุขสบายกว่าญี่ปุ่นอย่างแน่นอน ด้วยเหตุผลที่ว่า ในประเทศไทยในยุคนี้โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครมีทุกสิ่งทุกอย่างแบบที่เป็นความสะดวกสบายแบบในญี่ปุ่นมีหมดแล้วแต่ถ้าเป็น สามสิบสี่สิบ ปีก่อนผมก็คงจะบอกว่าไปอยู่ที่ญี่ปุ่นคงจะดีกว่าแต่ตอนนี้ในเมื่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในไทยก็มีเหมือนญี่ปุ่นได้เหมือนกันในเรื่องความสะดวกสบายที่เหลือเราก็ต้องดูแล้วแหละว่าถ้าเกิดและเติบโตขึ้นมาเข้าสู่วัยเรียน ผมคิดว่ามันเริ่มจะเห็นความแตกต่างตรงนี้แหละเราก็น่าจะรู้กันดีว่าชีวิตในญี่ปุ่นนั้นแค่การเรียนเฉยๆก็เป็นอะไรที่เครียดมากๆความกดดันจากครอบครัวอย่างครอบครัวของผมเองก็กดดันกันมาตั้งแต่เริ่มเรียนหนังสือกันเลยทีเดียวผมแทบจะต้องมีเป้าหมายในการเข้าสนามสอบต่างๆให้ได้ จนมาถึงช่วงที่ผมต้องเข้ามหาวิทยาลัยนั่นเป็นช่วงที่ผมอยู่ในช่วงที่กดดันขีดสุดในชีวิตคือชีวิตของผมนะพบเจอกับความคาดหวังในระดับที่สูงมากๆครอบครัวของผมก็หวังที่จะให้ผมนะเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ผมไม่ได้รู้สึกเลยว่านั่นคือสนามสอบแต่มันเหมือนเป็นสงครามการสอบไปแล้วและผมกำลังจะต้องออกไปที่สนามรบอยู่แต่หลังจากที่ผมได้มาทำงานอยู่ที่เมืองไทยสิบปีผมก็คงต้องบอกว่าจากสิ่งที่ผมเห็นมาบรรยากาศในการสอบของไทยมันดูมีทางเลือกมากกว่าคุณเลือกได้นะว่าคุณจะเป็นคนที่เครียดหรือว่าคุณจะเป็นคนที่เอาจริงเอาจังทางด้านการเรียนหรือจะเป็นคนที่มีอิสระในชีวิตไปเลยก็ได้ด้วยเช่นกันคือที่ผมหมายถึงก็คือนักเรียนส่วนใหญ่ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเครียดในทางเดียวกันหมดหรือว่าต้องได้รับความกดดันจากครอบครัวไปในสภาพแวดล้อมของสังคมที่เครียดแบบนั้นหมดคือในไทยน่ะสภาพแวดล้อมน่ะหลากหลายมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเอาแค่ชีวิตที่เกิดมาแล้วก็เข้าสู่วัยเรียนผมคิดว่าการเรียนอยู่ที่เมืองไทยณยุคนี้ก็เป็นอะไรที่โชคดีกว่าแล้วแต่ในด้านของคุณภาพก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นก็ยังคงทำได้ดีกว่าอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละแต่ถ้าหมายถึงความสบายในชีวิตเฉยๆนะผมคิดว่าอยู่เมืองไทยแค่เข้าสู่วัยเรียนเมืองไทยก็ดูสุขสบายกว่าแล้ว โดยเรื่องนี้มีคนเข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกนะครับว่า ในช่วงวัยเรียนมันไม่ควรจะสุขสบายอยู่แล้วในช่วงวัยเรียนมันควรจะทุ่มเทกับสิ่งที่อยากจะเป็นให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไปถึงเป้าหมายให้ได้ก่อนหลังจากนั้นคุณก็ค่อยเลือกว่าชีวิตคุณต้องการเป็นคนแบบไหนมันควรจะเป็นแบบนั้นเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนๆนะสำหรับผมคิดว่าความสุขสบายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงวัยเรียนมันไม่ใช่เรื่องดีเลยอันนี้ก็เป็นในมุมที่คนมองต่างกันนะฮะซึ่งผมก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าคนที่เขาเอาจริงเอาจังมากๆหรือมันก็เผยให้เห็นผ่านตัวอักษรที่เขา สนทนากันอยู่จริงๆนะครับ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าในหัวข้อนี้ถ้าเรากำลังพูดถึงความสุขสบายเฉยๆผมก็คงต้องยกให้การเกิดและเติบโตอยู่ที่เมืองไทย ถ้าสมมติว่าผมมีลูกนะแล้วผมมีลูกกับคนไทยแล้วผมต้องเลือกว่าจะไปญี่ปุ่นหรือจะให้อยู่ที่เมืองไทยดี ถ้าผมโฟกัสที่ความสุขสบายอย่างเดียวเนี่ย ผมก็คงต้องให้ลูกของผมอยู่ที่เมืองไทยนั่นแหละ แค่วัฒนธรรมการทำงานนี่ผมก็รู้สึกว่าในไทยมีความยืดหยุ่นมากกว่า และคนไทยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องความสัมพันธ์กับคนในที่ทำงานด้วย ในขณะที่ญี่ปุ่นนั้นแม้แต่ในที่ทำงานบางทีมันไม่ใช่แค่การทำงานเป็นทีมแล้วแต่ก็ต้องแข่งกับทีมของตัวเองด้วย อีกทั้งผมยังมองเห็นว่าถ้าเป็นในเรื่องของชีวิตนะ ความสุขสบายของเด็กญี่ปุ่นนั้นอาจจะไปเจอในช่วงที่พวกเขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วได้รับการยอมรับจากสังคมแล้วนั่นถึงจะเข้าสู่ช่วงที่สุขสบาย แต่สิ่งที่ผมเห็นในประเทศไทยก็คือเด็กๆที่ประเทศไทยนั้น เข้าสู่ช่วงสุขสบายตั้งแต่พวกเขาเกิดมาได้เลยทีเดียวว่าแต่พวกเขาอยู่ในครอบครัวที่พอมีกำลังซื้อขึ้นมาสักหน่อยนะแค่นั้นก็เพียงพอที่จะเข้าสู่ชีวิตที่สุขสบายได้ ขณะที่คอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นอีกคนนะครับก็บอกว่าไม่ต้องไปถึงขั้น มีกินมีใช้อะไรขนาดนั้นนะครับคำที่เขาใช้มานะครับก็คือมีกระตังสักหน่อยอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งเขาก็บอกว่าในเมืองไทยนะครับคือต่อให้อยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีกระตังนะแต่มันก็เหมือนกับว่าชีวิตที่เติบโตในไทยคุณมีอิสระที่จะเลือกการเป็นตัวตนของตัวเองได้ตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นเลือกไม่ได้แต่ว่าทิศทางของการเติบโตในญี่ปุ่นนั้นมันไปในทิศทางที่ดูเอาจริงเอาจังไปหมดเลยอย่างเช่นการเล่นดนตรีเล่นดนตรีในเมืองไทยคุณก็มีอิสระตามที่ต้องการที่อยากจะเล่นได้แต่พอเป็นที่ญี่ปุ่นนะถ้าคุณกะจะเอาเล่นดนตรีแล้วเนี่ยคุณต้องเอามันให้ได้ให้มันสำเร็จให้ได้คือผมคิดว่าวิธีคิดก็แตกต่างกันแล้วโดยพื้นฐานผมมองว่าวิธีคิดที่เติบโตมาพร้อมๆกับคนไทยนั้นมันเป็นในแบบที่ว่าพวกเขามีความสบายๆอยู่ในตัวโดยสัญชาตญาณเลยทีเดียวแต่พอเป็นคนญี่ปุ่นนะต่อให้ทำอะไรก็ตามที่มันไม่ได้ซีเรียสมากนักก็ยังมีความที่จะเอาจริงเอาจังปะปนอยู่ด้วยเสมอดังนั้นมันส่งผลไปถึงบรรยากาศสภาพแวดล้อมโดยรวมด้วยทีนี้ถ้าเราพูดถึงความสุขสบายตั้งแต่เกิดมาชีวิตอยู่ที่เมืองไทยหรือญี่ปุ่นดีกว่ากันถ้าเอาเงินเท่าๆกันเลยนะก็คงต้องบอกว่าเมืองไทยหรือถ้าเงินไม่เท่ากันก็ตามแต่บางทีผมก็ยังคิดเลยนะว่าคนที่มีรายได้น้อยกว่าในเมืองไทยเนี่ยดูจะมีชีวิตที่สุขสบายและก็สบายใจมากกว่าเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานและแบกรับภาระหนักๆในญี่ปุ่นซะอีกคือในประเทศไทยนะต่อให้พวกเขารายได้ไม่เยอะนะหรือว่าลูกของผมหรือใครก็ตามแต่เลือกที่จะเติบโตในเมืองไทยรายได้ไม่เยอะแต่ก็จะพบว่าความเครียดในตัวงานหรือความเอาจริงเอาจังในตัวงานมันไม่ได้หนักเหมือนในญี่ปุ่น คือในไทยผมไม่เคยเห็นใครทำงานจนแบบว่าเมื่อยล้าจนแบบว่าวันถัดมาตื่นขึ้นมาไม่ได้เลยก็คือแบบไปเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ในญี่ปุ่นสิ่งแบบนั้นน่ะวัฒนธรรมการทำงานมันทำให้เกิดปัญหาสุขภาพแบบนั้นขึ้นมา ขณะที่ชาวญี่ปุ่นอีกคนนะครับก็บอกว่าถ้าพูดถึงความสุขสบายผมชี้เป้าไปที่เมืองไทยได้เลยแต่ถ้าคาดหวังความสำเร็จในชีวิตผมก็ต้องชี้ไปที่ญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน คือความสุขสบายเนี่ยมันแทบจะตอบได้เลยว่าถ้าเติบโตในเมืองไทย คุณเกิดมาที่เมืองไทยเนี่ยความคาดหวังของครอบครัวในเรื่องของการศึกษาก็อาจจะน้อยกว่าแล้ว กดดันมันก็ไม่ได้หนักเท่าญี่ปุ่น และการเรียนก็ไม่ต้องเข้มงวดเท่าญี่ปุ่น นั่นคือความสุขสบายที่ได้รับตั้งแต่ระหว่างทางในการเติบโตในชีวิต แต่ถ้าใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นแน่นอนว่าวัฒนธรรมของเรา เราเน้นเรื่องของการที่จะทำให้มันหนักเข้าไว้ แล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบสูงสุดให้ได้ นอกจากนั้นแล้วความหวังของครอบครัว ผมคิดว่าน่าจะสูงจากบ้านครอบครัวในเมืองไทยมากๆเลย และแน่นอนว่าเราต้องพิสูจน์ยังกับต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีอะไรดีอยู่เหมือนกันนะ นั่นคือสภาพแวดล้อมที่เราเป็นอยู่ แต่เมืองไทยคุณคิดดูเอาแล้วกันว่าคุณแทบจะไม่ต้องพิสูจน์กับใครเลย ว่าคุณเป็นคนที่เจ๋งแค่ไหน คือมันแทบจะไม่มีโมเมนต์แบบนั้นมากนัก เรื่องนี้มีคนโต้แย้งนะครับ ก็บอกว่า คือในไทยนะครับก็มีอยู่เหมือนกันนะ ในแง่ของสภาพแวดล้อมที่จะต้องพิสูจน์ให้สังคมรู้ว่าฉันเองนี่ก็เจ๋งใช้เล่นอะไรประมาณนั้น อันนี้ผมก็แปลในสำนวนของผมเองนะครับ ให้มันเล่าได้สนุกขึ้นนะ เขาก็บอกนะครับว่าในไทยก็มีอยู่เหมือนกัน ผมเคยทำงานโดยเป็นหัวหน้าของคนงานที่เมืองไทย แรงงานในประเทศไทยพวกเขาก็ต้องพิสูจน์กับครอบครัวของพวกเขา โดยการกลับไปซื้อบ้านกลับไปซื้อรถ พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาสามารถทำได้ แต่อย่างไรก็ตามผมก็ดูแล้ว แม้ว่าจะพิสูจน์ก็ตาม แต่ก็ดูเครียดน้อยกว่า แต่ในญี่ปุ่นนะไม่ต้องพิสูจน์ด้วยวัตถุสิ่งของหรอก เอาแค่การงานเนี่ยก็ต้องมาพิสูจน์กันแล้วว่าฉันทำได้ดี ซึ่งก็เป็นอะไรที่กดดันไม่น้อย ความคิดเห็นถัดมานะครับก็บอกว่ามันก็เห็นได้ชัดใช่ไหมล่ะว่า ถ้าคุณมาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องไปพิสูจน์ในด้านของการงานเลย คุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปแค่นั้น แต่ในสังคมญี่ปุ่นของเรานั้นพิสูจน์แม้กระทั่งว่าคุณทำได้ดีในวันนี้แล้วหรือยัง วันนี้คุณทำงานหนักแล้วหรือยัง ในไทยไม่มีแบบนั้นเลย ผมเห็นแต่ว่าคนไทยนั้นทำงานเสร็จพวกเขาก็ไปเฉลิมฉลองอย่างกับว่ามีปาร์ตี้สังสรรค์ทุกวี่ทุกวัน แน่นอนว่าใครมาอยู่เมืองไทยแรกๆนะอาจจะชอบมากๆก็ได้ เพราะนั่นนะคือบรรยากาศในแบบที่ญี่ปุ่นไม่มีเลย คนไทยนะพวกเขาเฉลิมฉลองกันทุกวันสุดสัปดาห์ซะด้วยซ้ำ แค่นี้ก็น่าจะพอตอบได้แล้วนะว่าที่ไหนสุขสบายกว่ากัน มันไม่จำเป็นต้องมีเงินที่เยอะกว่าเลย ขณะที่คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นอีกคนครับก็บอกว่าผมสังเกตว่าชีวิตวัยเรียนที่ประเทศไทยของนักเรียนในประเทศไทยนะ พวกเขามีเวลาว่างกันเยอะเลย ทุกตอนเย็นพวกเขาจะสามารถไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าที่ไหนก็ได้ แล้วก็สามารถใช้เงินที่พ่อแม่ให้มาได้อย่างอิสระ แต่คุณมาดูสังคมที่ญี่ปุ่นสิ ชีวิตวัยเรียนของเด็กหลายๆคนแทบจะไม่มีเวลาว่างเลย ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงที่จะต้องเข้ากับสนามสอบ แล้วก็ต้องแข่งขันให้ได้ ก็เท่ากับว่าชีวิตทั้งชีวิตแทบจะอุทิศไปกับการอ่านหนังสือแล้ว และนั่นนะคือส่วนใหญ่เลยนะ ในไทยผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าสิ่งนี้ก็มีเหมือนกัน ผมเห็นว่าในไทยอาจจะมีบางส่วนที่ได้รับอิทธิพลจากญี่ปุ่นไม่น้อยในเรื่องของการเอาจริงเอาจังในเรื่องของการเรียน แต่ในไทยก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆเลย นักเรียนโดยเฉลี่ยทั่วๆไป พวกเขามีเวลาว่างมากกว่านักเรียนในญี่ปุ่นเยอะ เพราะฉะนั้นเอาแค่เวลาว่างก็หมายถึงความสุขสบายได้ แม้ว่านักเรียนในเมืองไทยจะมีเงินที่น้อยกว่านักเรียนญี่ปุ่นโดยเฉลี่ยทั่วๆไป แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็มีเวลาในแต่ละวันที่จะใช้ได้อย่างอิสระมากกว่า ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ นักเรียนในญี่ปุ่นรวมถึงผมเองในช่วงเวลาที่ผ่านมาในชีวิต ผมแทบจะไม่ได้ใช้ชีวิตเลย ผมเพิ่งจะมารู้ด้วยซ้ำในวัยที่เกือบจะสามสิบว่าชีวิตที่ต้องใช้เนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าในช่วงเวลาวัยเด็กนะผมแทบจะไม่มีเวลา นี่อย่างดีนะที่เอาชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ขณะที่บางคนนะครับก็มองต่างนะครับก็บอกนะครับว่าใครได้ไปเห็นวิถีชีวิตที่เมืองไทย พวกเขาก็จะคิดว่าอยู่ที่เมืองไทยน่าจะดีกว่า เกิดและเติบโตในไทยน่าจะดีกว่า แต่คุณแค่มองในมุมของความสุขสบายอย่างเดียวเท่านั้น มองในมุมของความอิสระอย่างเดียวเท่านั้น แต่ถ้าคุณมองในมุมของประสิทธิภาพ คุณก็ต้องวัดผลดูเอาแล้วกันว่านักเรียนหรือว่าคนทำงานในไทยหรือในญี่ปุ่นมีประสิทธิภาพที่ดีกว่ากัน มันแสดงให้เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าในญี่ปุ่นนั้น ในด้านของการทำงานในด้านของการเรียนเองอยู่ในระดับที่ประสิทธิภาพสูงกว่าในไทยมากๆ เรื่องนี้ก็มีคนโต้แย้งต่ออีกทีนะครับว่า แต่ในมุมเดียวกันเองนะ ผมกลับมองว่าการหาเงินได้อย่างเยอะแยะมากมาย หรือประสบความสำเร็จชีวิตในญี่ปุ่น แต่ถ้าสมมติว่าผมเติบโตก้าวหน้าเป็นหัวหน้างาน แต่ผมก็ต้องทำงานหนักจนดึกจนดื่น จนแทบจะไม่มีเวลา ผมมีเงินมากมายก็จริง แต่เหมือนกับว่าผมมีเงินไว้สำรองไว้ใช้ซื้อนั่นซื้อนี่เพียงเล็กน้อยหรือเอาไม่ก็เอาไปรักษาตัว คือชีวิตการใช้เงินผมมีอยู่แค่นั้นเลย แต่ที่เมืองไทยถ้าสมมติว่าผมหาเงินได้น้อยจากญี่ปุ่นครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าผมอยู่ที่เมืองไทยนะผมมีเวลามากมายเลยที่จะออกไปกินเล่นเที่ยวได้อย่างสบายใจ นั่นเป็นสิ่งที่ผมทำไม่ได้แน่ๆถ้าอยู่ที่ญี่ปุ่น ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็นิยามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าการเกิดและเติบโตในญี่ปุ่นนั้นเหมือนคุณเกิดมาเพื่อเป็นมนุษย์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เป็นมนุษย์ที่เก่งหรือว่าทำอะไรก็ตามที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม แน่นอนว่าในสังคมญี่ปุ่นกำลังผลิตคนแบบนั้นขึ้นมาอย่างมากมาย แน่นอนว่าประสิทธิภาพนั้นได้อย่างสูงสุดอย่างที่คุณต้องการเลย แต่อย่างไรก็ตามผมก็คิดว่านั่นเป็นเหมือนฟันเฟืองเล็กๆในระบบเศรษฐกิจเท่านั้น เราทำให้ประเทศเราสามารถเติบโตทางด้านเศรษฐกิจได้ดีกว่าไทย มีแค่นั้นที่ดีกว่าเลย แต่พอผมไปเห็นวิถีชีวิตอย่างที่หลายๆคนเล่ามาในประเทศไทยแล้วนะ ถ้าเกิดและเติบโตในประเทศไทย เหมือนกับว่าบรรยากาศมันจะแตกต่างจากญี่ปุ่นไปโดยสิ้นเชิงมากๆ แน่นอนว่าถ้าเป็นในยุคสมัยก่อนนั้นก็คงจะต้องเลือกญี่ปุ่นอยู่ดีในเรื่องของการพัฒนาที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ในญี่ปุ่นหรือการเข้าถึงการศึกษา แต่ตอนนี้ในประเทศไทยหลายๆเมืองก็มีความสะดวกสบายไม่แพ้กันแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ญี่ปุ่นยังขาดที่ไม่เหมือนไทยก็คือชีวิตที่สุขสบาย แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ผมคิดว่าถ้าเรามีเลือดญี่ปุ่นโดยแท้นะ เราก็อาจจะไม่ต้องการอย่างนั้นก็ได้ ผมคิดว่าสภาพแวดล้อมในแบบญี่ปุ่นนั้นสร้างเราให้เป็นแบบนี้ จะไม่ได้ปรารถนาที่จะมีชีวิตอิสระแบบไทยนักหรอก ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนครับก็บอกว่า คือถ้าคุณจะมาพูดกันแค่เรื่องนี้นะ ยังไงญี่ปุ่นก็ไม่มีมุมดีๆให้เห็นออกมาหรอก แต่มุมดีๆนั้นส่งผลให้เห็นในมุมมองภาพรวมของทั้งประเทศ จะเห็นได้ชัดว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเติบโตไปไกลแค่ไหนเมื่อเทียบกับไทย จากการที่ผู้คนสภาพแวดล้อมสังคมเป็นแบบนี้ แน่นอนมันแลกมาด้วยชีวิตในวัยเด็กของคนมากมายเลยในญี่ปุ่น ที่มันดูเหนื่อยแล้วก็ท้าทายมากกว่าการอยู่ที่เมืองไทยมากๆ แต่นั่นก็เป็นผลลัพธ์ของเทคโนโลยีแบรนด์ต่างๆ แบรนด์ชั้นนำระดับโลกที่คุณเห็นกันไม่ใช่เหรอ นั่นเป็นผลลัพธ์ของนวัตกรรมต่างๆที่ญี่ปุ่นเคยคิดมาตั้งแต่ยุคอดีต นั่นแหละคือผลจากการแข่งขันที่สูง ผมคิดว่ามันทำให้ญี่ปุ่นสามารถสร้างอะไรให้กับโลกนี้ได้อยู่บ้าง คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าชีวิตในญี่ปุ่นนั้นเหมือนเป็นชีวิตที่ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน แต่ชีวิตในเมืองไทยตั้งแต่เกิดได้เหมือนเกิดมาเพื่อพักผ่อนโดยเฉพาะเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีคนให้ความเห็นที่มุมมองต่างกันอยู่นะ บางคนนะครับเขาเข้ามาบอกนะครับว่า ผมเข้าใจได้นะถ้าเราจะมองในมุมของญี่ปุ่นที่อะไรอะไรมันก็ดูเอาจริงเอาจังเคร่งเครียดกันมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามชีวิตในเมืองไทยนะถ้าคุณเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้มีเงินรายได้สูง แน่นอนว่าคุณออกไปทำงานคุณใช้ชีวิตแบบที่คุณว่ามาเกิดมาเพื่อพักผ่อน ในอีกมุมนึงอาจจะทำให้คุณไม่ได้สามารถที่จะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานอะไรก็เป็นได้นะ แต่ชีวิตในแบบของญี่ปุ่นนั้นกลับทำให้ความก้าวหน้ามันมีมากกว่า ผมอาจจะพูดเรื่องนี้ซ้ำๆแต่มันก็เห็นได้ชัดนะว่า คุณได้อยู่ที่เมืองไทยแบบสุขสบายก็จริง แต่ถ้าว่าชีวิตคุณจะไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลย ซึ่งมันก็ขัดกับความคิดของการเติบโตในชีวิตไม่น้อย แต่อย่างไรก็ตามเราแค่มองในมุมมองของคนญี่ปุ่นที่ไปใช้เงินที่เมืองไทยเท่านั้น เราก็เลยเห็นภาพอะไรต่างๆมันดีงามไปหมด คือเราไม่ได้ไปใช้ชีวิตเหมือนคนที่ต้องหาเงินด้วยค่าแรงขั้นต่ำแบบที่ประเทศไทยให้กันในค่าแรงระดับนั้น เราได้ค่าแรงแบบที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้ และเราก็กำลังไปตัดสินในมุมมองของคนที่มีเงินมากกว่า คือก็ไม่ต่างอะไรจากที่ผมว่ามาเลยนะ คือเรามองในฐานะคนที่มีค่าแรงที่สูงกว่า และก็กำลังเห็นว่าถ้าไปอยู่ที่เมืองไทยนั้นจะเป็นอะไรที่สบายมากๆ และทั้งหมดคือความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ว่าการอยู่ที่เมืองไทยการเกิดที่เมืองไทยเลย สบายกว่าญี่ปุ่นจริงหรือนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เขายกมาเปรียบเทียบมานะครับ ตั้งแต่เรื่องของการใช้ชีวิตตั้งแต่เข้าสู่วัยเรียนเลยทีเดียว จนเข้าสู่วัยทำงานนะครับ มันก็ถูกในมุมนึงอย่างที่เขาว่านะครับว่าเมืองไทยก็สบายๆค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านะครับ ผมก็คงต้องใช้คำว่าค่อยเป็นค่อยไปนะถึงจะถูกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ แต่จะบอกว่าเมืองไทยแบบไม่เอาจริงเอาจังเลยก็ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ เมืองไทยยังมีสิ่งที่จะต้องเอาจริงเอาจังเพื่อความก้าวหน้าอยู่บ้างอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรก็อย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้นะครับ มากดติดตามแล้วก็รับชมกันต่อในคลิปถัดไปด้วยนะครับ มาเจอกันอีกในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้